อันนี้เป็น ชุดเปลือกของ 125X นะฮะ ตัว X 125 นะครับ 125X เขาว่าเป็นตัวท็อปแต่เป็นตัวที่ โลกลืมคือคนไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยเล่นมันสงสัย ผมก็ จะลองเอามาดูว่าซื้อมาเป็นรถที่มีทะเบียนฮะภาษียังไม่ขาดเดี๋ยวไปต่อภาษีแล้วก็โอนอะไรเงี้ย แต่อย่ามาแปลงนี่ก็คือสภาพ body ของโครงนะฮะ ได้มาแค่นี้เองมันไม่มีอะไรเลยครับบูก็ไม่มีกล่องไฟก็ไม่มี สภาพก็ โครงเข็น โครงเข็นจริง ถามว่าซื้อมาแล้วหรือทำอะไร มันเป็นบททดสอบนะฮะว่า อะไรที่ไม่ลองแล้วไม่รู้ แล้วมัน จะไม่ตอบโจทย์เราเลยว่ามันทำได้ไหม คือจุดประสงค์คือต้องการอยากจะเรียนรู้ว่าไอ้เจ้าตัว 125X เนี่ย มันจะแปลงเป็นตัวนี้ได้ป่ะนี่เลย ล้ำเลยนะ <laughs> นี่เลย CT 125 ตัวนี้เป็น CT 125 นะฮะเป็นระบบหัวฉีดแต่ผมจะเอาคาบูมาแปลง คือเรา ไม่มีตังค์ซื้อแต่ลองดูว่าถ้าเป็นรถรุ่นนี้มันแปลงได้ มันก็จะเป็นอะไรที่หยิบจับต้องได้ใกล้ตัวแล้วก็จะไปขับ เล่นแปลงเป็นให้ เขาเรียกว่าสายทัวริงไปลุยกัน ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆ ส่วนอันนี้ก็ เป็นในเจ้า 125 CT 125 นะครับกำลังมาเลยตอนนี้ เอามาลื้อสักกระจายหมดเลย อะไรก็บางตัวก็นู่นเปลือกอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ นี่ก็เป็นอะไหล่ที่เราลื้อออก ไว้เก็บใส่กล่อง ทุกอย่างหมด ถามว่าลื้อทำไมฮะรถใหม่ๆรถ400กว่ากิโลนะฮะ เอามาลื้อคือมาลื้อดูว่า ภายในของตัวโครงเนี่ยมันเหมือนกับไอ้เจ้า 125X ไหม คือถ้ามันแต่ตอนนี้ลื้อดูแล้วว่ามันไม่เหมือนมันแตกต่างกันเยอะมากเลย ก็เรียกว่างานใหญ่ ถามว่าจะทำได้ไหม ไม่รู้ รอดูไปก่อน <laughs> ว่าจะทำได้ป่ะ นะเดี๋ยวมีอะไรเราก็จะให้เพื่อนดูเรื่อยๆแล้วกันว่าค่อยๆทำเอาแต่กำหนดการเราก็คือ1 เดือน ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คืออะไหล่ CT นะฮะที่เราสร้างขึ้น เพื่อที่จะมาประกอบ <coughs> นี่ก็ล้อมัน ตอนนี้ก็ อะไหล่มาแล้ว ก็ยังเหลือบางส่วนตัวนี้ยังไม่ได้ทำสี เหล็กกันล้มนะฮะ อันนี้ก็จะประกอบโช้คหน้าเข้าแล้ว อันนี้ก็เป็นถังงานสร้าง <coughs> ตัวนี้เราซื้อจากศูนย์แต่ตัวนี้เราสร้างขึ้น ส่วนมากจะสร้างขึ้นมากกว่าอันไหนที่เรา ให้มองรู้เป็น CT เราก็ต้องซื้อ อ่ะเดี๋ยวประกอบต่อดีกว่าครับ ไอตัวมันมีชิ้นหนึ่งชิ้นเล็กอ่ะ มันใช้
ชิ้นนี้ไปข้างบนนี้นะครับ
เสร็จเกือบจะสมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวเรามาดู ไมค์ โซ่ อันนี้ก็ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวใช้งานได้ ไฟเลี้ยวใช้งานได้นะฮะซ้ายขวา ใช้งานได้ แต่ ไฟสูง ไฟเราเปลี่ยนไปหลายระบบ อันนี้ก็สปอตไลท์ วาล์วคู่ครับแทบไม่เห็นเลย ก็ อื่นก็เป็นไฟเบรก ติดนะฮะไฟเบรก ไฟเท้า เบรกเท้าติด สมบูรณ์ ระบบเครื่องไม่มีปัญหาก็ งานทุกอย่างเราสร้างขึ้นเองหมดนะครับยกเว้นถัง นอกนั้นเป็นเหล็กที่รอบข้าง ทั้งหมดเลย คือเราสร้างขึ้น ทุกอย่างครับที่ตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดที่ตั้งหมดนะฮะ ทุกอย่างมาแล้วเอาบอกเลยว่าเราจะใช้ งานได้ไหมนะครับ ยินดีรับคำติชมนะครับหรือใครมีคำแนะนำอะไรดีๆก็บอกเลยครับว่าตัวนี้มันน่าจะมีอะไรเสริมเข้าไปตรงนี้มันน่าจะถอดออกหรือจะสวยกว่าอะไรเงี้ยคาบูเป็นคาบูผมเปลี่ยนเป็นคาบูเดิมนะฮะก็คือเน้นเดิม ทุกอย่างรายละเอียดตรงนี้ที่เพื่อนอยากดูกันนะก็เอามาให้ดูตอนนี้ก็เสร็จเดี๋ยวเราจะไปเสริมความหล่อมันสักหน่อยหนึ่งก็คือไล่น็อตนะอันนี้ก็คือน็อตหิน เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะ ลงให้2รอบนะครับ ให้ดูรายละเอียดเบื้องต้น นี่คือเวฟ 125X ที่ทุกคนสงสัยว่ามันแปลงได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมทำใกล้เคียงกับ CT 125 ตัวใหม่นะฮะตัวใหม่ล่าสุด เดี๋ยวลงภาพให้ดูด้วยนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ตั้งคาร์ดไม่ได้มันเป็นเบอร์นี่มันเป็นหัวแบนเล็ก
ความหล่อมาทีละนิดนะฮะค่อยๆมาค่อยๆมา
ใส่ได้เนี่ย
แหมดูเหมือนหัวฉีดเลย
มันเป็นตั้งคาร์ดนั่นน่ะ
อะไรนะ
ตั้งคาร์ดเบอร์14
14
มันใส่ได้นะ
มันก็ถ้าเราชุดแต่งก็ใส่ได้ใช่
เกียร์ปกติ
ใช่
สองตัวมีด้วย
ก็ลองใส่ดูเอาเกลียวมาเลย ใส่หมดนะแปลงให้หมด
3ตัวตัว14อ่ะ ไหนเอาจุกลงมาด้วย
การสนับสนุนนี่ นี่เลย เสร็จแล้วนะฮะ ให้ดู ยังใช้งานสมบูรณ์แบบอยู่ <laughs> รถคาบูล้อเลียนหัวฉีด ใช้งานได้หมดแวววาว เดี๋ยวดับเครื่อง ให้ดูชัดๆเลย ให้ดูของที่เราใส่ ทุกอย่างคืองานสร้างครับ ตัวนี้ สร้างขึ้นหมดอัดแอปขึ้นหมด